โอ้ยทำไมรู้สึกว่าอากาศมันร้อนๆวะ ช่างมันเถอะเล่นเกมต่อดีกว่า อุ้ยลืมไปว่าเล่นเกมมาหมดแล้วนี่ว่า มันไม่เหลือเกมจะให้เล่นแล้วอ่ะ โอ้ยเราก็ไม่อยากเล่นเกมที่เราเล่นไปแล้วด้วยมันเบื่อ นี่จะทำอะไรดีนะ อากาศก็ร้อนน่ะ เอ๊ะ ใครน่ะกำลังเดินมา เอ้ย สวัสดีครับ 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 ใครครับเนี่ย
ผมพ่อค้าเองครับ คนขายน้ำ เอาน้ำไหมครับ
เอาครับ แต่ว่าราคาเท่าไหร่หรอ
ราคาแค่2อเมโลเองครับ ได้น้ำเย็นๆชื่นใจครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ 39 องศาเนี่ย
โอเคครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าแต่2อเมโลใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะ เอาไป2อเมโล
ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
โอ้ย โอ้ย กินน้ำกินน้ำดีกว่า อากาศร้อนๆ 41 องศาเนี่ย โอ้ โอ้ เย็นขึ้นมาหน่อย โอ้ย แค่เล่นเกมข้ามวันเนี่ย ก็ฤดูร้อนแล้วเหรอเนี่ย ตอนแรกยังฤดูหนาวอยู่เลยอ่ะ โอ้ ช่างมันเถอะ โอ้ย ดู YouTube ดีกว่า แก้เครียดอะคลายเครียด แต่ว่าช่วงนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยง่วงนอนแล้วอ่ะ ไปปิดคอมแล้วก็นอนดีกว่า เปิดแอร์เย็นๆสบายๆ กินข้าวดีกว่า ก่อนนอน อร่อย นอนดีกว่า เจอกัน โอ้